เป็นผลไม้สดอีกชนิดหนึ่งครับ ที่อยากจะเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ในคอกไม้สักฟาร์มซึ่งหลายๆคนครับ เห็นปุ๊บรู้เลยครับว่าคืออะไร เป็นพืชที่สอดคล้องหรือเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนอีสานเรา ครับหม่อนครับหม่อนผลสด หม่อนผลสดก็เป็นหม่อนอีกพันธุ์หนึ่งครับ เป็นหม่อนอีกพันธุ์หนึ่งซึ่งหลายๆคนจะคุ้นเคย กับหม่อนที่เอาไปเลี้ยงตัวใหม่ ใบหม่อนที่เอาไปเลี้ยงตัวใหม่ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งครับ เป็นอีกพันธุ์หนึ่งไม่ว่าจะเป็นพันธุ์สกลนครหรือพันธุ์บุรีรัมย์ เป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกแต่อีกตัวหนึ่งครับมันเมอรี่หรือหม่อนผลสด เป็นผลไม้ที่แนะนำให้ปลูกเอาไว้ครับ นอกจากใบครับเอาไว้ใส่ต้มยำอร่อยครับทำน้ำซุป น้ำยาขนมจีน ต้มยำทำแกงอร่อยครับ แม้แต่ลำต้นของเขา ตัดใส่ก็จะเป็นเครื่องปรุงรสอย่างดีอันหนึ่ง และที่สำคัญครับหม่อนผลสดครับ เป็นผลไม้ที่เราเก็บกิน สร้างความสดชื่นครับ <laughs> สร้างความสดชื่นให้กับคนกิน รสหวานอมเปรี้ยวครับ ถ้าเกิดเป็นลูกสีแดงนี่ออกเปรี้ยวๆนิดนึงครับ เหนื่อยๆจากการเกี่ยวหญ้าทำไร่ทำนามาลองกินสักกำนึงครับ จะรู้สึกสดชื่นเลย ยิ่งคลุกเกลือสักหน่อยครับ ลูกแดงๆอย่างเงี้ยอร่อยเลย แต่ถ้าเกิดเป็นลูกที่ออกสีน้ำตาลดำเดี๋ยวดูครับ เพิ่งเก็บไปเมื่อเช้านี่ว่ามีเหลือไหม ครับเขาจะมีรสหวานฉ่ำเลยนี่ครับนี่ ถ้าลูกเขาออกเป็นสีดำครับ อย่างนี้ครับเป็นสีดำม่วงๆดำๆรสเขาจะหวานฉ่ำเลย ทานแล้วหวานชื่นใจครับ หวานชื่นใจยิ่งถ้าเกิดเราแช่เย็น หรือเอาไปปั่นทำน้ำ ผลสดหม่อนผลสดปั่น หรือท่านชอบหวานก็เติมน้ำเชื่อมอีกสักหน่อยนึงครับโอ้โห แช่เย็นครับ เก็บใส่ช่องฟรีซเลยแนะนำครับ ถ้าจะเก็บเอาไว้ทำหม่อนผลสดปั่นนะเก็บไว้ในช่องฟรีซเลย แล้วท่านก็มาปั่นเลย ปั่นตอนนี้เขาเป็นน้ำแข็ง ก็จะได้เครื่องดื่มที่หวานฉ่ำเย็นชื่นใจ พูดแล้วน้ำลายไหลครับ <laughs> ปลูกครับแนะนำปลูก ที่สวนนี้จะปลูกเอาไว้หลายต้นครับ ช่วงนี้ต้นพฤษภาครับเริ่มสุกเลย ต้นพฤษภาคมนี้เริ่มสุกเต็มเลยครับ เก็บกินทุกวัน เก็บกินทุกวัน ก็เป็นผลไม้หนึ่งครับที่แนะนำเพื่อนๆเลย ปลูกเอาไว้ครับ ข้างรั้วข้างสวน ใบเก็บไปเลี้ยงกระต่ายก็ได้ครับกระต่ายพื้นเมืองครับ นอกจากเราปลูกผลไม้อื่นครับ ให้มีผลไม้สดกินทั้งปี อย่างช่วงนี้ครับ น้อยหน่าก็เริ่มแทงช่อดอกแล้ว ฝนเริ่มลง ลำไยน้อยหน่าเขาเริ่มที่จะ แทงช่อดอก แต่มันเมอรี่หม่อนผลสดนี้เริ่มกินครับ เริ่มสุก ก็เป็นสิ่งดีๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ปลูกหม่อนผลสดเอาไว้ทานในครัวเรือนเป็นเครื่องปรุงแล้วก็ทานในครัวเรือน อร่อย หวานชื่นใจ